จากเมืองกาญจนบุรีสู่เมืองสงขลาแน่นอนว่ามาช่วงเนี้ยก็คือสามีฉันอยากมาเที่ยวงานที่มอ
แน่ แล้ว
แล้วเราอะนะอยู่ตั้งเมืองกาญจนบุรีดังนั้นนะก็เลยขับรถมาจ้าถ้าถามว่าทำไมไม่นั่งเครื่องก็คือแบบว่าอยากแวะเที่ยวข้างทางลายทางอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งใจมาให้ถึงก่อนเรื่องเที่ยวอะค่อยคิดพอมาถึงสงขลานะก็คือสุ่มร้านอาหารใน
ดัง ก็ เรื่อง พอ ก็
Google ทันทีร้านแรกเท่านั้นจะไปโอเคขึ้นมาร้านนี้นะแล้วมันจะมีเมนูอยู่เมนูนึงนะคิดถึงมากๆสมัยตอนเรียนแบบตอนเรียนมหาลัยมีเพื่อนเป็นภาคใต้ไงเป็นเพื่อนภาคใต้เพื่อนพาไปกินร้านอาหารใต้แล้วก็เจออันนี้จ้าแกงแกงแกงไก่ใส่ขมิ้นเอออ่ะกิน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 กันลูกก็คืออิ่มไปก่อนแล้วพ่อก็เลยพาลูกๆไปเดินดูปู
ร้าน ที่ โอ แล้ว เพื่อน คุณ อาจากนั้นก็
กินกันให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฉันก็แบบเป็นผู้สั่งมาก็คือรับผิดชอบหมดทั้งโต๊ะนี้เลยและฉันก็จองที่พักเอาไว้ที่นี่หนึ่งคืนฉันชอบมากฉันจะทำคลิปรีวิวแยกให้อีกทีเพราะที่พักน่ารัก
หนึ่ง
feel เหมือนมานอนบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เช็คอินเสร็จเก็บของเสร็จแล้วก็พักแป๊บหนึ่งให้มันสมใจคุณผู้ชายที่เขาหมายเอาไว้
ฉัน ให้ เราต้องไม่ท้อ
จากนั้นก็ขับรถไปมอเลยนะอยากจะบอกว่ารถติดมากรถติดไม่พอหาที่จอดรถยากมากอีกว่าจะได้ที่จอดนะก็คือวนอยู่เกือบชั่วโมงเพราะว่าด้วยรถติดด้วยด้วยอะไรด้วยใดๆแต่เราก็ไม่ท้อและเราก็ได้ที่จอดและก็ได้ทำบุญกับน้องๆนักศึกษาที่มาช่วยโบกนะว่าว่างหนึ่งคันนะจ๊ะคุณพี่เข้ามาจอดตรงนี้ได้เลย
รถ กว่า พอ เออ
เลิศมากจากนั้นก็เดินลงเนินมาเพื่อเข้างานนะฉันก็ไม่ท้ออยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเดินไกลพอถึงทางเข้าเท่านั้นแหละเข่าอ่อนเลยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องมองไม่เห็นร้านค้าเลยเพื่อนถึงตอนนี้นะก็ต้องบอกว่ากัดฟันสู้นะไม่ท้อความสุขของผู้ชายก็คือความสุขของเราแต่ก่อนที่ผู้ชายจะมีความสุขได้ก็คือลูกอยากได้กระต่ายเล็งไว้ตั้งแต่ตอนรถติดละไปจ้าฝ่าฝูงชนไปซื้อกระต่ายตามหากระต่ายให้ลูกอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ฉันมาแต่ผู้ชายเขาเคยมาขายของที่นี่เมื่อสมัยสิบปีที่แล้วงานนี้เขาจัดมาสามสิบเอ็ดครั้งแล้วถือว่าประสบความสำเร็จมากดูจากขาช็อปพี่แน่นทุกโซนแต่งานเขาใหญ่มากนะบุกเมืองฝ่าดงของกินออกมาเจอวงเวียนก็แวะไปถ่ายรูปกับหมาหนึ่งแม่แล้วก็เดินกันต่อมาโผล่ที่โซนสัตว์เลี้ยงโซนขายต้นไม้ผู้ชายแกก็แวะดูแวะใส่ใจสุดท้ายเนี่ยคือลูกก็ไม่ได้แหละต้องแยกกันเดินทีนี้ฉันก็แยกกันเดินนะแล้วก็นัดกันว่าจะไปเจอกันตรงทางเข้าที่มันเป็นเนินตรงนั้นนะก็จะมีแบบน้องนักเรียนตามคณะต่างๆอะเนาะออกมาเต้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อหาเงินสนับสนุนแต่มันจะมีอยู่คณะหนึ่งเขาแบบลงทุนมาเขาแต่งตัวใส่ชุดมาสคอตไดโนเสาร์มาหลอกลูกจ้าเต้นกันก็เต็มที่เกินเอาทำบุญกันตามระเบียบนะจ๊ะกลับบ้านได้กลับก็เดินขึ้นเนินเนาะไม่ท้ออยู่แล้วเลย
เข้า ค่ะ